ไว้เสือเด็ดจับตัวไป ตอนนี้หนีออกมาได้ ชาวบ้านที่ช่วยผู้กองไว้เลยมาแจ้งความครับ
อ๋อ
ที่คนเข็นไก่เข็นผ่านแล้วก็แก๊งพี่จิ้มเดินมาครับ ครับดีเจเลยครับ กล้องอยู่ไรนี้ครับ
ขาดเลยอ่ะ
ดิฉันตอนแรกเลยจ้า
ไปถูกยัง
ยังยัง
ยังไปไม่ถูกเหรอ
ไปแล้ว เลิกคุยแล้วผู้หญิง
เห็นไหม เห็นไหม ได้ได้พี่อันนี้อะไร
ครับรอใกล้ๆได้เลยเดี๋ยวเข็นเข้า mark นะครับ ขอดู mark สุดท้ายก่อนครับตรงนี้ครับ
แต่ไม่มี
โอเคได้เนาะโอเคครับมาพร้อมนะครับ ห้าสี่สามสองครับเดี๋ยวเข็นเข้านะสองสาวนี้เดินออกได้เลยเนาะ ขอครับ
นี่คือนี่
เตรียมพร้อมนะครับ
เอาจะรีบไปไหนล่ะ เห็นกำลังขายดีมือเป็นระวิง เหนื่อยไหมจ้ากินกินส้มหวานๆกันไหมจ้าจะได้ชื่นใจ
เออดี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  อืม